สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ ท่านที่มาเห็นคลิปนี้คะ ถ้าเกิดคุณเจอคนเอาเปรียบคุณอะ คุณจะทำยังไงกับคนเหล่านั้น ปวดไฟ อุ๊ย ไพ่ดีด ดีดมา 2-3 ใบแน่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูหน้าสำรับ โห เขาเรียกว่าฟาดทิ้งฟันทิ้งกันเลยทีเดียว ตัดเป็นตัด พังเป็นพัง จบเป็นจบ มีโอกาสที่จะเกิดการปะทะได้เหมือนกันนะ เขาเรียกว่าระเบิดเลย ระเบิดเลย ไม่เก็บด้วย แต่บางท่านบางราย ดูดูก่อน ดูดูสถานการณ์ก่อน ยังไม่ทำอะไร นะ บางคนก็แบบช่างมัน ไปฉันไปทำอะไรในชีวิตฉันซะดีกว่า บางคนก็มาเก็บเจ็บอกไหม้ไส้ขมอะค่ะ อยู่ร้อนรุ่มอยู่กับตัวเอง คิดแค้นอาฆาตนะ บางคนไม่สนใจไปเลย ตัดไปเลย โอ้อยากจะทำอะไรก็ทำ ทำไปเถอะ นี่ก็ไม่สนใจเหมือนกัน นะ อยากจะออกไปจากสถานการณ์ตรงนี้ มาเปิดดูซิอุ้ยเจอจริงๆ เจอคนเอาเปรียบจริงๆ ขึ้นใบแรกเลยอะ เนี่ย แล้วไม่ใช่เอาเปรียบน้อยๆด้วยนะ เอาเปรียบหนักด้วยนะ แล้วคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ย เป็นที่พึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ตัวด้วยนะที่เอาเปรียบอะนะคะ ไม่ใช่ว่าใครที่ไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนกันเองนี่แหละ ไม่รู้ว่าหลายๆท่านหลายๆรายมีปัญหากับญาติๆเองด้วยหรือเปล่า นะ เพราะเป็นคนใกล้ตัวมากเลยที่เหมือนกับว่าแทนที่จะเป็นที่พึ่งพาได้แต่กลับเป็นไม่ได้อะนะ น่ะกลายเป็น เสียประสาทกรี๊ดวีดแตกเองนะคะ มีความรู้สึกไม่มั่นคง มีความรู้สึกหวั่นไหวไม่สบายใจอะ เขาบอกว่าไม่ต้องสนใจเลย แต่คิดมากอะ คิดมากคิดแน่นอนค่ะ คิดหลายคนคิดมาก บางคนระเบิดเลยนะ บางคนก็คือเขาบอกว่าไม่ต้องสนใจเลย ให้คุณทำอะไร คืออยากจะเปรียบอะไรเชิญไปเลย คุณก็ มุ่งแต่ทางทำความดี ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ทำอะไรที่ตัวเองตั้งใจอยู่ประสบความสำเร็จทำไป ปล่อยให้มันตามน้ำไป ไม่ต้องไปทวนน้ำ ไม่ต้องไปสนใจ นะคะ แล้วมุ่งมั่นตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัว อะไรที่ควรเป็นของเรา เราก็เก็บรักษาไว้ให้ดีๆ จะช่วยเหลือใครอะไรใคร ก็ต้องดูคนด้วยว่าใคร